สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS อุ๊ยอุ๊ยล่าสุดในสตอรี่ไอจีของต่ายชุติมา แชร์ประโยคเด็ดถึงเรื่องการแต่งงานเอาไว้แบบนี้ บอกเลยอ่านแล้วลึกซึ้งสุดๆ เรียกว่าตอนนี้ฮอตสุดๆไปเลยสำหรับต่ายชุติมา ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็กลายเป็นที่พูดถึงอยู่ตลอด อีกทั้งความสวยก็ยังเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย และยิ่งเฉพาะเรื่องของหัวใจความรักเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่บรรดาเหล่าแฟนคลับต่างลุ้นต่างติดตามกันอย่างสนั่นว่า เธอนั้นมีคนในใจบ้างหรือยัง หรือบ้างก็เชียร์ให้เธอกับอดีตสามีพิธาลิ้มเจริญรัตน์กลับมาคบกันอีกครั้งนั่นเอง และล่าสุดด้านต่ายก็ได้มีการแชร์ประเด็นผ่านทั้ง IG Story ที่เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงาน ที่บอกได้เลยว่า ความหมายนั้นลึกซึ้งสุดๆ ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของต่ายชุติมา เธอนั้นได้มีการแชร์ประโยคเด็ดผ่านทางสตอรี่ซึ่งเป็นข้อความภาษาอังกฤษ หรือแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า จงอย่าแต่งงานกับคนที่คุณอยู่ด้วยได้ จงแต่งงานกับคนที่ไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่มีเขา บอกเลยว่าเป็นข้อความที่พูดถึงเรื่องการแต่งงานได้อย่างลึกซึ้งกินใจมากๆ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ